รู้แม้แต่คนท้องถิ่นเองอ่ะก็
ก็ไม่เคยเห็นนึกไม่ถึงว่าจะเกิดสึนามิขึ้นตอนนั้น
ใช่นึกไม่ถึงนะบางคนก็ต้องปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
ยอดมะพร้าวยอดสน
ยอด ตรงนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้ใช่ที่โดนสึนามิไหมพร
ก็มีค่ะมี
โดน
นี่โดนหมดเลย
โดนหมดเลยไหมคะ
โดนละแวกนี้
โดนหมดเลย
น้ำขึ้นไปถึงไหนคะแม่
นู้นเลยค่ะฝั่งนู้นเลยค่ะ
ขึ้นไปถึงนู่น
โอ้โห
ไกลเลยค่ะซัด หมดเลยนะคะนี่คือ
แล้วก็บ้านพักที่อยู่แถวๆนี้เคยมีบ้านพักนะคะเกลี้ยงไม่เหลือ
อ๋อ
ชุมชนชาวประมงนะคะแชมเปญ
เลยอ่ะ โอ้ยแม่ลืม
เดี๋ยวเราแวะตรงนี้นิดนึงเราดูแบบชุมชนชาวประมงเนี่ยตอนเช้าอ่ะจะมีเขาเรียกว่าการขึ้นปลาเกิดขึ้นก็คือเนี่ยเรือประมงพวกเนี่ยเขาจะออกไปตอนช่วงกลางคืนนะคะ
อ๋อค่ะ
ลงได้พรลงได้
แล้วพอ
พรเธอบรรยายไปเลย
ออกไปจนช่วงกลางคืนเสร็จอะ รุ่งเช้าอะค่ะประมาณ 7 โมงถึง 8 โมงนะคะเรือก็จะทยอยขึ้น
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้ไกด์ท้องถิ่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ น้องพรจะเป็นคนเล่าให้ฟังพรเธอเล่าเลย
อ๋อ ค่ะตรงนี้ก็เป็นชุมชนประมงนะคะของหาดในยาง ก็จะเห็นว่ามีพวกนั่งร้านต่างๆอย่างนี้นะคะก็คือเขาจะเอาปลามาลงนะคะตามแต่เจ้าแต่ละเจ้าใช้เรือแต่ละอย่างแต่ละอะไรนะคะแล้วก็จะมีพวก คนขายอะค่ะ จากตลาดนัดหรือว่าจะเป็นคนรายย่อยอย่างเช่น ชาวบ้านแถวนี้ที่ต้องการทำกับข้าวตอนเช้าค่ะแล้วอยากได้ปลาสดๆที่เพิ่งขึ้นเลยอ่ะก็จะสามารถที่จะมาที่นี่ได้เขาจะขึ้นราวๆประมาณ
ค่ะ
7 โมงถึง 8 โมงนะ
ปลาส่วนใหญ่นี้จะเป็นปลาจำพวกอะไรอะคะท้องถิ่นที่หาได้ตาม แถวละแวกเกาะภูเก็ต
อ๋อเป็นคือปลาทะเลเกือบทุกชนิดที่มีเลยอะค่ะพวกปลา อะไรนะจาระ
ปลากระพง
กระพงอะไรอย่างเงี้ยมีหมดค่ะปลาเป็นป
ปลาทูมีไหม
ลาทูก็มี
ค่ะ
ปลา
กุ้งหอยปูปลานะคะ
ใช่ มีกุ้งก็มีค่ะปูก็มี
แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นแผงอาหารทะเลนะคะก็
ใช่ค่ะเป็นแผง
เช้าๆก็จะมีเรือชาวประมงนะคะนั่นคือเรือชาวประมงค่ะอยู่ตรงนู้นค่ะ
นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตจะเป็นอาชีพเขาเลยนะคะแต่ก่อนก็จะ มีอย่างนี้มานานแล้วแต่ว่าเพิ่งมาเซตเป็น ร้านที่สวยๆงามๆหรือว่าเป็นระเบียบ
เขาเรียกว่าอะไรคะตรงนี้บริเวณจุดนี้น้องพร
อ๋อจุดนี้ก็คือหาดในยางนะคะ
หาดนายางนะคะค่ะทำไมถึงเรียกว่าหาดนายางคะ
หาดในยาง ใน ก็เป็นชื่อตั้งแต่โบราณมาแล้วค่ะตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะที่ว่าเขาเรียกกันว่าเป็นหาดในยางก็จะมีไล่มานะคะอย่างหาดข้างเคียงเลยก็จะเป็นหาดไม้ขาวหรือว่าหัวสนามบินจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ส่วนถ้าทางนี้นะคะถ้าข้ามเขาลูกนี้ไป
เกาะอะไรคะ
ข้ามเขาลูกนี้ไปก็คือจะเป็นหาดในทอน
หาดนายทอน
หาดในทอนนะคะในสระไอนะคะ
ในทอนค่ะในทอน
ในทอนในยางแล้วก็ไม้ขาว
แล้วก็ไม้ขาวค่ะ
นะคะ ทีเนี้ยตรงนั้นมันจะมีเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งชื่อเกาะปริง
ทำไมคะเพราะมันเหมือนปริงหรือว่ามีปริงทะเลเยอะค่ะ
มีปลิงทะเลเยอะค่ะ
ปริงทะเลเยอะ
จริงๆตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าโซนอนุรักษ์เพราะว่าเลยไหมคะ จะเห็นนะคะตรงนั้นเห็นสีดำๆไหมเอ่ยท่านผู้ชม
เห็นค่ะ
นั่นก็คือปะการังนะคะเป็นปะการังน้ำตื้นซึ่งในอดีตอะตอนที่ยังไม่ได้รับการอนุรักษ์อะ คนท้องถิ่นที่มาเที่ยวเล่นกันนะคะก็จะมักจะเดินขึ้นไปนะคะเพื่อที่จะชมความงาม ตาม พื้นปะการังอะค่ะจะมีพวกคล้ายๆกับระบบนิเวศปะการังค่ะสวยมาก
แล้วตรงนี้เหรอทพรที่เขาดำน้ำกันตรงไหนฝั่งไหน
คือถ้าดำน้ำตื้นนะดำน้ำตื้นตรงนี้ก็ดำได้แต่ว่าตอนนี้น้ำมันลดอยู่
อ่า อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง
ฝั่งอันดามัน
เออ อันดามันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ ค่ะ เราก็ เรามาดูนะคะ อันนี้นี่ก็จะเป็นเรือที่ว่าเป็นเรือเก่าเนาะซึ่งว่าเขาไม่ใช้แล้วนะคะเรามาดูว่าลักษณะเรือน่ะมันแตกต่างยังไง กับเรือจากเรือของ พวกที่ใช้ในแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะอันนี้ก็เป็นเรือทะเลเลยนะ
อันนี้เป็นของที่ใช้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่คือผุพังแล้วจะดูหัวเขาเรียกว่าหัวโทงนี่เขาเรียกว่าเรือหัวโทงคำว่าหัวโทงเนี่ยมาจากคำว่าหัวเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นจะงอยขึ้นไปนะคะเป็นจะงอย
ค่ะก็เป็นเหมือนแม่ย่านางเรือใช่ไหมคะ
แม่ย่านางเรือซึ่งคนอาจจะถือมากเกี่ยวกับเรื่องแม่ย่านางเรือเพราะว่าเป็นการที่ว่าเขาเรียกว่าเหมือน
บูชาค่ะ
ให้นำทางนะคะไปสู่ในความปลอดภัย
ค่ะแล้วสมัยก่อนก็มันจะมีคลื่นลมชุดดูเดี๋ยวนี้มันก็มีคลื่นลมอ่ะดังนั้นคนเขาก็จะบูชาซึ่ง
ใช่
ฝรั่งก็มีพร
ค่ะ
มีสมัยเป็นเรือสมัยก่อนนะเป็นแม่ย่านางเรือ
ใช่น่าจะเป็น concept เดียวกันเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวแบบ
ความเชื่อ
ความเชื่อถือความปลอดภัย
ค่ะ
ในชีวิต
ของเหล่าบรรดาคนเรือ
ประมง นั่นแหละค่ะก็เรือนะคะก็จะมีค่อนข้างใหญ่เพราะว่ามันจะต้องต้านคลื่นได้ นะคะเนี่ยมันจะต้องต้านคลื่นทะเลได้แล้วก็ทรงตัวอยู่ได้นะคะซึ่งทำให้การออกแบบเรือน่ะจะเป็นเรือที่ค่อนข้างใหญ่ นะคะ
ค่ะ
ลำนี้ก็จะเป็นลำแบบว่าไซส์ปกติเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะตามท้อง ทะเลก็จะ
แล้วน้องพรเคยออกเรือไหมคะ
เคยไปครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนั้นไป เหมือนกับหาปลาช่วงสั้นๆนะคะก็คือแถวแถวบ้านจะมีชาวประมงเยอะในตอนเด็กๆนะคะ เราก็เคยออกเรือไปไม่กี่ครั้งเพราะว่าคิดว่ามันอันตรายเพราะว่าเขาออกไปค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นโซนนะคะที่ คนเรือเขาจะรู้ว่าตรงเนี้ยปลาเยอะตรงเนี้ย ตรงไหนปลาเยอะตรง
มีปูเยอะมีหอยเยอะอะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ เขาจะทราบอะค่ะเพราะว่าเป็นอาชีพเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศอะถึงคนชำนาญแล้วก็จริงอะ แต่เขาก็ยังคงที่จะ พึ่งพาวิทยาศาสตร์อย่างเช่นการพยากรณ์อากาศด้วยนะคะเพราะว่าเราเอาแน่เอานอนไม่ได้ถูกไหม
ตอนที่สึนามิมาคือตรงนี้โดนหมดเลยใช่ไหม
โดนทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วคนเสียชีวิตเยอะไหมเธอตรงเนี้ย
คือมีนะมี แต่ด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะมันเป็นตอนเช้าใช่ไหมคะประมาณช่วง10 โมงไหม
ใช
ของ Boxing Day เนาะ
่ ใช่
มันมีฝรั่งอ่ะอยู่ตามโรงแรมจะมีโรงแรมแถวๆเนี้ย ก็มีแล้วคนที่มาเดินเล่นตอนเช้าก็มี
อ่า
ก็โดนกัน
อา
นะแล้วคลื่นเนี่ยมันขึ้นมันซัดขึ้นไปนะคะ เลยถนน ขึ้นไปยาวไปถึงในป่าเลยค่ะ
หลายเมตรเลยเนาะ
แล้วมาสองระลอก
อา
นะคะเหมือนกับว่าน้ำเนี่ยมันจะหายไปก่อนนะ
อา
น้ำมันจะแห้งจนปลาดิ้นกระเดวกระเดวเลยนะคะมันจะแห้งผิดปกติ เราไม่รู้ตัวกันจริงๆต้องบอกเลยว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเรา ใช่ไหมคะ
อา
แล้วคนที่มาเที่ยวอ่ะไม่มีใครรู้แม้แต่คนท้องถิ่นเองอ่ะก็
ก็ไม่เคยเห็นนึกไม่ถึงว่าจะเกิดสึนามิขึ้นตอนนั้นอา
ใช่นึกไม่ถึง แต่คนเฒ่าคนแก่อาจจะเคยเจอก็ได้แต่เขา
อา
อาจจะ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ณตอนนั้นทำให้คนที่อยู่อ่ะก็คือ นึกไม่ถึงเลยว่ามันจะเกิด น้ำแห้งไปแล้วอยู่น้ำคลื่นมันก็จะมาเลยค่ะเราก็จะเห็นเป็นแนวคลื่นเพราะว่าตรงเนี้ยพอขึ้นน้ำตื้นเสร็จแต่คลื่นมันจะขึ้นมาละ นะคะตอนที่เกิดสึนามิเนาะแล้วก็จะ ไล่เข้ามาไล่เข้ามาไล่เข้ามาเนี่ยแหละค่ะความแรงน่ะจะบอกว่าถึงจะเป็นคลื่นที่มันไม่มีขนาดสูงก็จริงนะแต่มันมีความแรงมาก
แล้วมันก็ซัดคนออกไปข้างนอกฝั่ง
มันซัดคนเข้าไปก่อนค่ะซัดคนเข้าไปก่อน
ค่ะแล้วก็ดึงออกแล้วก็ลากคนออกมา
แล้วน้ำมันก็จะเอ่อขึ้นอย่างเงี้ย
อา
สูงขึ้นแต่ว่าความแรงอ่ะยังซัดไปเรื่อยๆเลยนะคะทำให้คนน่ะถ้าเกาะไม่อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้
อา มันก็ไหลตามลงไป
ใช่ มันจะโดนสิ่งของเอยอะไรเอยนะคะทำให้อัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตมีสูงมาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะดูดลงทะเลไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละก็มาอีกลูกหนึ่งซึ่งคนนี้ใหญ่โตกว่าเดิมเลยแล้วความแรงก็มาด้วยความแรงยืนก็ไม่อยู่ค่ะนะบางคนก็ต้องปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
ยอดมะพร้าวยอดสน
ยอด อะไรแบบนี้นะคะมีอยู่คนนึงเขาเคยเล่าว่า เขาปีน น่าจะในยางนี่แหละคนท้องถิ่นเขาเล่าให้ฟังเขาปีนต้นมะพร้าวแต่ว่าไม่ได้น่าจะอยู่ตรงเนี้ยเขาปีนต้นมะพร้าวแล้วก็ถึงรอดมา
คนที่เธอรู้จักใช่ไหม
ใช่เขาปีนต้นมะพร้าวค่ะ คือช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ขึ้นปลาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วมัน เครื่องบินนะคะดูนี้ตรงนี้ก็ชมเครื่องบินได้นะคะ
เพราะว่าเครื่องบินบินตรงนี้ค่ะนายยางค่ะ
หาดในยางจะเชื่อมต่อกับไม้ขาวซึ่งเป็นหัวสนามบินที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน
ค่ะ
ตรงนั้น
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ นั่นแหละค่ะก็เป็นความทรงจำที่
เกี่ยวกับสึนามินะคะวันนี้น้องพรมาเล่านะคะ
น่าเสียใจนะคะน่าจดจำ
แล้วไหนมีอะไรลี้ลับไหมคะที่ใครเคยเจอ
อ๋อลี้ลับใช่ไหมคะมีค่ะก็ อันนี้อาจจะไม่ได้เกิด ในละแวกในยางนะคะแต่ว่าเนี้ยมันจะเป็นเพื่อนนะคะเล่าให้ฟังหลากหลายกรณีนะคะอย่างกรณีหนึ่งก็คือ ฝัน นะคะฝันว่า ฝรั่งอะมาบอกว่าอยากกิน อยากกินพวกอาหารน่ะค่ะ อยากกินแฮมเบอร์เกอร์อยากกินอะไรแต่ว่าเขาอะกินไม่ได้เขาบอกนะในฝันนะว่าทรายอะค่ะเต็มคอเขาไปหมดเลย
อืม อืม
อันเนี้ยคือมีคนเล่าให้ฟังว่ามีการฝันอย่างเงี้ยเกิดขึ้น แล้วก็มีนะคะบางหาดอะค่ะของภูเก็ตอะที่เขาบอกว่าพอยามพลบค่ำอะไรอย่างเงี้ยจะได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนน่ะ
มันจริงไหมเธอ
อยู่ในทะเลอะไรแบบเนี้ย
มันจริงไหม
คือโดยส่วนตัวเราอะ
เธอเคยเจอไหม
เราคนพุทธนะแล้วเราก็เชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็เชื่อในโลกของวิญญาณเราอะมีความเชื่อว่าจริงเพราะว่าตอนที่พวกเขาอะได้เสียชีวิตลงอะมันเหมือนกับ
เขายังไม่รู้ตัวไหม
เขา ใช่แล้วเขามาเที่ยวกันหลายๆคนที่เป็นนักท่องเที่ยวนะก็จะมาเที่ยวกันแล้วก็คนท้องถิ่นอะคือทุกคนไม่คิดอะว่ามันจะเกิดเหตุแล้วจนกระทั่งตัวเขาเองอะเสียชีวิต
อา
ซึ่งทำให้เรามั่นใจว่าจะต้องมีกรณีการพบเห็น ที่เป็นสิ่งลี้ลับจากเหตุการณ์น่ะแน่นอน
อืม
เออ
ค่ะ
แน่นอนเลยเพราะว่าคนน่ะเหมือนกับตัวเราอะถ้าเรายังไม่อยากตายเราอยากจะอยู่อะ
อืม
มันก็จะรุ่มร้อนมันก็จะแบบอยากให้คนช่วยอยากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะเนี่ยนะคะประสบการณ์สึนามิแล้วตอนนั้นน้องพรอยู่ที่นี่ไหม
ตอนนั้นน่ะพ่อแม่อยู่ค่ะเล่าเหมือนอยู่เองใช่ไหมคะไม่ค่ะ
<chuckles>
<chuckles> ตอนนั้นอยู่
น้องพรขึ้นมาเรียนกรุงเทพแล้วค่ะตอนนั้น
ขึ้นไป เรียนที่เทคนิคกรุงเทพพอดีตอนนั้นราชมงคลกรุงเทพนะคะตอนนั้นจะบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นน่ะค่ะโทรติดต่อพ่อแม่ไม่ได้เลยเพราะว่าโทรศัพท์ล่มทั้งเกาะเลยค่ะ
เราก็เป็นห่วงมากใช่ไหมตอนนั้นพอได้รู้
เป็นห่วงมากว่าเขาอยู่ไหนกันสรุปว่า ได้ส่งข้อความกันมาข้อความอะยังมีการส่งได้บ้างนะคะข้อความส่งมาบอกว่าอ๋อตอนเนี้ยกำลังขึ้นไปหลบกันอยู่บนภูเขาซึ่งจะเป็นภูเขาอะค่ะด้านหลังก็จะมีภูเขาเนี่ยภูเขาตรงนั้นก็มีแต่ว่าพ่อแม่อะขึ้นไปหลบบนภูเขาเขาเรียกว่าที่
ค่ะ ควรไหมภาษาใต้ควร
ควนนี่คือเนิน
อาควรคือเนิน
ใช่อันนี้เป็นภูเขาที่ตั้งของหอบังคับการบินนะคะ
อ๋อก็เลยไปหลบตรงนั้น
ใกล้ๆใช่
โอ้โฮ
ได้รับความเสียหายกันเยอะค่ะแม้แต่ท่าอากาศยานเองนะคะคลื่นซัดขึ้นมาถึงท่าอากาศยานเลยค่ะ
โอ้โฮ
นั่นน่ะค่ะ
ค่ะนี่ค่ะประสบการณ์นะคะสาวภูเก็ตนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสึนามินะคะแล้วเธอมีเพื่อนที่ตุยไหม
แรงมากสึนามิแรงมาก
โดนสึนามิ
มีแต่ญาติมิตรของเพื่อน
อ๋อ
แต่ถ้าเพื่อนโดยตรงอะไม่มี
ไม่มีโอเค
อืม
อืมแล้วก็ฟังหลายๆคนนะคะที่เจอ
ใช่ก็ป่าตองก็มีเรื่องเล่านานับประการนะคะคือเรื่องเล่าสึนามิอะมีทั้งก่อนเกิดบางคนก็บอกมีลางสังหรณ์มีอะไรอย่างงี้ขณะเกิดแล้วก็หลังเกิดนะคะมีเรื่องอัศจรรย์พันลึกเยอะแยะมากมายเช่นที่ป่าตองก็มีคนน่ะค่ะ ที่ไปหลบอยู่ตรงพระพรหมป่าตองอะค่ะ นั่นน่ะเขาบอกว่าตอนคลื่นมาพระพรหมเปล่งแสง ออกมา นั่นแหละค่ะ
อืม
แต่คนที่อยู่ตรงพระพรหมอะรอดนะแปลกมาก
อื
ค่ะอันนี้ก็เป็น
มค่ะ
อีกกรณีหนึ่งนะคะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะท่านผู้ชมค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช่
โอเคค่ะไปค่ะน้องพร อากาศดีมากค่ะแล้วนี่เราต้องเดินลงไปเลยเหรอ
ก็จะเดินไปดูก็ได้
ไม่อยากเท้าเลอะมากอ่ะเพราะเดี๋ยวต้องขึ้นรถ
อยากเท้าเลอะมากใช่ไหม
<chuckles>
ได้ตรงนี้แหละก็จะเป็นโซนที่เห็นวิวต่างๆนะคะ
ค่ะ สวยมากค่ะ
เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมีอะไรอย่างนี้ค่ะเดินเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะเดินกัน เพราะว่าเป็นหาดที่เป็นอุทยานแห่งชาตินะคะเขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติสิรินาถ
ค่ะ
ซึ่งมีความสงบนะคะเรียบร้อยเพราะว่า ลักษณะการที่ทางอุทยานเขาไม่ให้มีสิ่งปลูกสร้างหรือว่าไม่ให้มาขายอะไรจนมั่วซั่วนะคะทำให้มันเป็นสัดเป็นส่วนดีมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
เป็นหาดที่คนท้องถิ่นเองก็ยังประทับใจชอบมากันนะคะ
ก็ชอบมาค่ะ
ใช่
นี่นะคะคือภูเก็ตค่ะ
มีสามล้อนะคะนี่ก็เรียกว่าสามล้อภูเก็ตนะก็ service นักท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะก็เรียกว่าแท็กซี่เห็นไหมคะ ฝรั่งบางท่านนะคะก็สนใจในการนั่งสามล้อแบบนี้นะไป
สามล้อค่ะรถเครื่องไหมคะภาษาใต้เรียกว่ารถเครื่อง
รถเครื่องรถเครื่อง
อ่า
นะคะ
รถเครื่องค่ะ อะไรนะพร
จะบอกว่าอย่างหน้ามรสุมอะค่ะถ้าออกทะเลไม่ได้เลยจริงๆอะก็อาจจะไม่สามารถที่จะ ไปหาปลามาได้เลยนะคะเพราะว่ามรสุมภูเก็ตอะคือคลื่นแรงจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะต้อง ดูสภาพอากาศต่างๆซึ่งมันค่อนข้างอันตรายมาก
ค่ะ
คลื่นนะคะในทะเลอันดามันน่ะ ถือว่าสูงอยู่แล้วนะคะแต่พอมีมรสุมอะสูงมากนะคะซึ่งเรือแบบเนี้ยถึงเขาจะมีความชำนาญก็จริงแต่ก็
ค่ะ มันออกไม่ได้เนาะ มันอันตราย
อันตรายค่ะต้องระวัง
ค่ะ นี่นะคะฝึกมาเป็นแม่ค้าขายปลาหน่อยค่ะอ่ะ เผื่อวันหนึ่งต้องกลายเป็นมาเป็นแม่ค้าแผงปลาอ่ะ ไปไปอ่ะแม่ค้าแม่ค้า มีอะไรมาขายบ้างจ๊ะ
สวัสดีจ้าเป็นแม่ค้าขายปลาอยู่ตรงนี้ค่ะหาดในยางนะคะเอาอะไรค่ะมีห้อยกับมีปลาเค็มค่ะ
เค็มปลาเค็มค่ะปลาเค็มนี่เค็มไหมคะปลาเค็ม
ปลาเค็มเค็มมากเลยค่ะเพราะว่าจกมากับมือนะคะ
จกแล้วเอามาดมนะคะเป็นการตรวจโควิดได้อย่างดีเลยใช่ไหมคะ
จะห้อมไปทั้งวันเลยค่ะไม่ต้องได้กินไข่แล้วนะคะ <laughs> ฝรั่งก็มีนะคะ
มากินฝรั่งแถวนี้ได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะอะไรที่เป็นผลไม้กินได้หมด
แล้วอะไรที่มันเป็นมนุษย์กินได้ไหมคะ
ก็กินได้เหมือนกันค่ะ
<chuckles>
เออนะคะ
เออสิเอาสิเพื่อนๆ
เช็คก่อน
บรรยากาศดีมากค่ะ เธอจำได้ไหมตอนคาบาเล่นางฟ้า
อ๋อดาดาดีดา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 
ใครสอนเต้นเราตอนนั้นน่ะ
เราสอน
เออพรสอนเต้น
ใช่ค่ะ
อากาศดีมากค่ะท่านผู้ชมค่ะหาดนายางค่ะน้องพรเข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ Welcome to Thailand Welcome to Phuket Welcome to หาดในยาง
Welcome welcome เธอเคยดูคลิปนั้นไหม
เคยดูค่ะ
อะไรอ่ะ
Welcome นะคะนี่คือ
มันคืออะไร
Welcome Drink นะคะ
มันคืออะไรเธอมันคืออะไรพร
อันนี้เหมือนลูกอะไรไหมคะ
ลูกอะไรอ่ะ
เออ
มะพร้าวเหรอ
นะคะ
มันคือลูกอะไรอ่ะ มันคือลูกอะไรพร